การดำเนินงานการจัดโครงการการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 10 ถึง 27 มีนาคม พ.ศ. 2568 ณ ห้องประชุมมุกอันดาโรงพยาบาลสิเกา หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสิเกา ได้ร่วมจัดกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิเกา โดยมีนายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวในวันที่ 10 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมมุกอันดาโรงพยาบาลสิเกา การจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายสาธารณสุขอำเภอสิเกา โรงพยาบาลสิเกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลไม้ฝาด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ่อหิน สนับสนุนสถานที่อบรมและคณะวิทยากร ให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในการอบรมครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมาย 30 คน เป็นกลุ่มเป้าหมายมาจากอสม.ประจำหมู่บ้าน ตำบลไม้ฝาด จำนวน 15 คน ตำบลบ่อหิน จำนวน 15 คน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้และความเข้าใจในการดูแลสุขภาพกายและจิตใจ การมีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุ กลุ่มติดบ้าน หรือกลุ่มติดเตียง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เบื้องต้น ลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต การมีส่วนร่วมในการจัดฝึกอบรมตามโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างชัดเจนดังนี้ สาธารณสุขอำเภอสิเกาผู้ร่วมจัดโครงการและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ดูแลและให้คำปรึกษาตลอดโครงการโรงพยาบาลสิเกาได้อนุเคราะห์สถานที่และคณะวิทยากรในการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตลอดหลักสูตรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลไม้ฝาดและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลบ้านไร่ออกสนับสนุนกลุ่มเป้าหมาย อสม.เข้าร่วมอบรมและดูแลการฝึกปฏิบัติภาคสนามลงพื้นที่จริง ในการอบรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากภาคีเครือข่ายสนับสนุนอาหารว่างและเครื่องดื่มตลอดการอบรม ในการจัดอบรมโครงการการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมง
เราได้รับทราบนะครับถึงที่มาที่ไปเพราะว่าเหตุผลก็คือว่า2รอบที่ผ่านมาเนี่ยที่ของประมาณไปเบื้องบนนะครับของสกรเนี่ยถ้าเราไม่ทำ MOU กับสาธารณสุขอำเภอเนี่ยก็จะไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่า CG เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์หนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เราจบจากการอบรมในครั้งนี้นะครับซึ่งในปีนี้จะมีส่วนขาดก็คือ CG เนี่ย ของตำบลบ่อหินเนี่ยจะมีน้อยนะครับจริงๆปีนี้จะโฟกัสที่ตำบลบ่อหินแต่ว่าบังเอิญว่าบ่อหินเนี่ยน่าจะ เข้ามาน้อยกว่าไม้ฝาดถ้าดูผู้เข้าอบรมนะไม้ฝาดจะเยอะกว่าจริงๆไม้ฝาดเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะแต่ว่า เองก็จะมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบที่ผ่านมา
ที่เราจะต้องมาศึกษาเทคโนโลยีอีกมากมายนะครับ ประเด็นตรงนี้ก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตในประจำวัน ทีนี้ในส่วนเรื่องของ ด้านสังคมณวันนี้ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งการที่เราต้องภาระอย่างหนึ่งที่หนักสำหรับผู้สูงอายุก็คือกลายเป็น ผู้สูงอายุเองก็กลายเป็นก็เรียกว่า caregiver เหมือนกัน เพราะว่ากลับมาดูแลลูกหลานลูกหลานไปไหนครับ ลูกหลานณวันนี้ต้องยอมรับว่าสังคมเรามีปัญหาเรื่องยาเสพติด มี
ครั้งนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิเกาและสาธารณสุขอำเภอสิเกาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุ และสามารถนำความรู้ไปดูแลผู้สูงอายุได้อย่างถูกวิธี กลุ่มเป้าหมายที่ได้เข้าอบรมสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริง เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยมีความรู้และความเข้าใจในการดูแลสุขภาพกาย และจิตใจการมีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุ กลุ่มติดบ้าน หรือกลุ่มติดเตียง ในพื้นที่ที่รับผิดชอบในหมู่บ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกสามารถแบ่งเบาภาระและนำความรู้ไปดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มติดบ้าน หรือกลุ่มติดเตียงได้การอบรมตามโครงการมีกลุ่มเป้าหมายผ่านการอบรมจำนวน 28 คนด้วยความวิริยะอุตสาหะโดยมีนายมานิตท่าจีนนายอำเภอสิเกาเป็นประธานในพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมโครงการการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมงปีงบประมาณ 2568 ขอบคุณค่ะ